สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญจะมาเล่าช่วงหนึ่งของชีวิตที่สาหัสมากๆช่วงหนึ่งกับชีวิตยายเพ็ญค่ะ สั่นๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญกลับมาบ้านแล้วค่ะ ไปเยี่ยมลูกสาวมาค่ะวันนี้ โอ้อากาศดี แต่หนาวข้างนอกค่ะลมเย็นเจี๊ยบยายเพ็ญต้องใช้อันนี้ค่ะ <laughs> ต้องใช้อันนี้คุมแดดจ้าๆอย่างนี้นะคะยายเพ็ญต้องคุมค่ะ แต่พอเข้ามาข้างในแล้วมันร้อนค่ะยายเพ็ญต้องเอาผ้านี้ใส่ไว้ข้างในด้วยค่ะคอจะได้อุ่นคิดดูว่าแดดจ้าแต่หนาวมากเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ยายเพ็ญไปหาลูกสาวขากลับเจอเพื่อนรุ่นน้อง คนนี้เขาทำงานอยู่ที่คันทีน คือเป็นห้องอาหารที่ขายให้บริษัทหรือให้ธนาคารนะคะเพื่อนๆ เป็นคันทีน แล้วเขาทำงานนี้มาหลายปี พอเจอเขาก็ให้อาหาร เดี๋ยวจะให้ดูค่ะเพื่อนๆ เต็มกระเป๋าเลยค่ะ <laughs> ขนมปังค่ะ บังเอิญยายเพ็ญถือกระเป๋าใหญ่ไปค่ะ กระเป๋ามือถือใหญ่ ได้ขนมปังมาเยอะเลยค่ะ1ถุง 2ถุงก็ทำเป็นถุงๆเอาไว้ค่ะ 3ถุง <laughs> 4ถุงค่ะเพื่อนๆ 4ถุง เขาใส่ถุงกระดาษมาค่ะ มีแอปเปิลด้วยค่ะ <laughs> แอปเปิลเขาให้มาหมดเลยค่ะ ในถุงกระดาษเป็นถุงปูนสีน้ำตาล เขามีอะไรในถุงให้ยายเพ็ญมาหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนที่ยายเพ็ญอยู่บ้านเก่า อยู่คนเดียวนะคะ แล้วช่วงนั้นช่วงโควิดเนาะเขาก็รู้ข่าวว่ายายเพ็ญน่ะติดโควิดเป็นคนแรกจากที่ทำงาน แล้วมันดังค่ะเพื่อนๆ <laughs> ยายเพ็ญเป็นดาราสายลบสำหรับสายตาเขานะคะ ไม่รู้เลยว่ายายเพ็ญคิดยังไงจะเป็นจะตาย <laughs> จะตายด้วยโควิดอะไรเงี้ย แต่คนอื่นอ่ะเขาคิดลบ เพราะว่ายายเพ็ญติดโควิดคนแรก เพราะว่ามันยังใหม่อยู่มันเลยดังค่ะเพื่อนๆ ดังในทางลบ ใครปล่อยข่าวก่อน เขาก็จะโชคดีหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆ <laughs> ยายเพ็ญก็ไม่รู้ ก็เหมือนเด็กเลยค่ะเพื่อนๆ เหมือนเด็กเลยค่ะ <laughs> อันนี้เอ่ยถึงช่วงนั้นช่วงติดโควิดแรกๆเลยค่ะ ปีแรก แล้วก็ยายเพ็ญคนแรกเลยค่ะ ที่ออกข่าวทางโซเชียลมีเดีย ทาง Facebook นะคะ ถึงขนาดโหถามหาเลยค่ะว่าใครติดโควิด มันเป็นเรื่องใหม่ สุดท้ายคนที่เขาอยากได้หน้านะคะเพื่อนๆเขาก็ติดโควิดเหมือนกันค่ะ ยายเพ็ญก็ทำคลิปไปแล้วค่ะ แต่ยายเพ็ญน่ะเอ่ยถึงเฉยๆว่า น้องคนนี้เขาเอาอาหารที่ร้านเขาที่มันเหลือนะคะ มีสลัดมีขนมปัง มีผลไม้ แต่เขาไม่ได้เอาผลไม้ให้ แต่ครั้งนี้เขามีผลไม้มาด้วยค่ะ แล้วเขามีขนมปังมา4ห่อ แล้วช่วงนั้นเขารู้ว่ายายเพ็ญติดโควิดเขาก็โทรมาหาแล้วก็จะเอาอาหารมาให้ค่ะ เพราะว่าเขารู้ว่ายายเพ็ญน่ะกักขังตัว ช่วงนั้นน่ะกักขังตัว 14 วันค่ะเพื่อนๆแรกๆเลยค่ะ 2 อาทิตย์เลยค่ะ เขาก็รู้ว่ายายเพ็ญออกไปไหนมาไหนหรือซื้อกับข้าวไม่ได้ เขาก็โทรมาหาบ้างส่งข้อความมาให้บ้างก็เอาอาหารมาฝาก แล้ววันนี้ไปเจอเขาเขาเอามาเต็มถุง แล้วก็ให้ยายเพ็ญมาหมดเลยค่ะ แต่ ให้มาครั้งนี้ยายเพ็ญก็อยู่กับคุณแฟนแล้วค่ะยายเพ็ญบอกว่า เอามาเถอะเอามาให้หมดเลย เพราะว่าก็ถามตอนแรกเขาให้มาถุงหนึ่ง เอาเขาก็บอกว่าเอ้าพี่เพ็ญเอาไปอีกถุงหนึ่งเอาถุงหนึ่ง แล้วเหลือถุงสุดท้ายเขาบอกว่าเอาไปให้หมดเลย <laughs> แล้วยายเพ็ญก็บอกว่าเอามาเอามาเอามาให้หมดเลย ถ้าไม่มีใครเอาเอามาให้ยายเพ็ญเลย เพราะว่ายายเพ็ญกินไม่เหลือ เพราะว่ายายเพ็ญอ่ะเป็นคนขี้เสียดายของค่ะ ไม่ทิ้งของค่ะ ถึงอยู่กับแฟนยายเพ็ญก็ไม่ทิ้งของยังขี้เสียดายเหมือนเดิมค่ะ ตอนที่ยายเพ็ญย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ๆอ่ะ แกซื้อขนมปังปอนแล้วก็ใช้แค่ไม่กี่แผ่น แล้ววันหลังมามันแห้ง แล้วแกก็ไม่ใช้ พอยายเพ็ญย้ายเข้ามา ยายเพ็ญหั่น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 เข้าช่องฟิตก็เอาออกมาเฉพาะจะทานนะคะ <laughs> ก็เลยไม่มีเสียค่ะ แรกๆน่ะเสีย แล้วก็ขนมปังมันขึ้นรา พอมันขึ้นราแล้วก็จะเอาไปให้นกให้เป็ดมันก็ไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอาหารมันเสียแล้ว ถ้ามันแห้งไม่เป็นไรค่ะ ถ้ามันขึ้นราแล้วยายเพ็ญก็ไม่เอาไปให้สัตว์ค่ะ ทีนี้บอกน้องว่าเอามาเถอะถ้าเอามาให้ยายเพ็ญแล้วนะคะยายเพ็ญจะไม่ทิ้งเลยสักแผ่นเดียว จะเอาเข้าช่องฟิตค่ะ แล้วก็เอาออกมาทานทีละแผ่นสองแผ่น <laughs> แล้วเขาก็บอกว่า มันมีขนมปังที่เขาห่อเอาไว้ตั้งแต่2 วันที่แล้วเขาเอามาไม่ได้ เพราะว่าเขาหอบของมาเยอะ แล้วมันก็เลยค้างอยู่2 คืนค่ะ ทีนี้ยายเพ็ญบอกว่าไม่เป็นไร ถ้ามันค้างและขนมปังมันจะแห้งหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ ก็เอาไปใส่เครื่องที่มันเขาเรียกว่า เรียกไม่ถูกค่ะเพื่อนๆต้องให้ชมค่ะขนมปังใส่ไปในนี้ค่ะ <laughs> เรียกไม่ถูกค่ะภาษาไทย <laughs> ถ้าเรียกภาษานอร์เวย์เพื่อนๆก็ไม่รู้ภาษาอีกเนาะว่าจะเป็นพูด เอ๊ะพูดภาษาอะไรเรียกก็ไม่ถูก อย่างนี้ค่ะขนมปังไปใส่ มันเด้งขึ้นแล้วมันร้อนแล้วมันก็จะนิ่มค่ะ ตลกค่ะบางครั้งจะเป็นพูดภาษาไทยแล้วมันไม่ออกค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็เลยคุยกันค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญจะเล่าให้ฟังว่า ช่วงนั้นน่ะ มันลำบากแค่ไหน ช่วงบ้านเช่าข้าวซื้อค่ะเพื่อนๆ เราคุยกันถึงเรื่องงาน ในช่วงนั้นของเขา แล้วก็ในช่วงนั้นของยายเพ็ญค่ะ คือช่วงนั้นยายเพ็ญเช่าบ้านอยู่คนเดียว คือเช่าอพาร์ตเมนต์แล้วก็มีน้อง2 คน มาเช่าอยู่ค่ะ มันเป็นช่วงที่ดีมากที่ยายเพ็ญประหยัดได้เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าค่าเช่ามันแพงแพงมากเลย ยายเพ็ญน่ะโชคดีมากๆเลยค่ะ ช่วงนั้น ถ้ายายเพ็ญอยู่คนเดียว ช่วงนั้นนะคะ คง ยังไงก็ไม่รอดแน่ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ายายเพ็ญไม่มีงานประจำทำแล้วก็ ป่วยบ้าง ทำงานบ้าง ต่อสู้สุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ และกำลังก็ไม่มี แล้วก็ท้อมาก เป็นช่วงที่ท้อมากๆเลย ท้อด้วย แล้วก็ต่อสู้กัดฟันสู้ค่ะเพื่อนๆ คือยายเพ็ญเช่า สถานที่นั้น แล้วจะต้องจ่ายทุกอย่างเลยค่ะ ค่าน้ำก็แพง ค่าไฟ ค่าอยู่ ค่ากิน ค่าโทรศัพท์ ค่ารถ แล้วก็โอ้โหสารพัดเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วไหนจะซื้อข้าวของใช้ส่วนตัวนั่นนี่ ยายเพ็ญประหยัดสุดๆ ประหยัดทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่มีน้องมาช่วยเช่า ยายเพ็ญอยู่ไม่ได้แน่ๆเลยค่ะ ช่วงนั้นนะคะ หาทางทิ้งของให้หมดเลยค่ะ แล้วก็เอาไว้แต่เฉพาะเสื้อผ้า หรือของที่จำเป็น ที่มันไม่กินที่ค่ะเพื่อนๆ มันจะมีห้องให้เช่า แต่เป็นห้องอย่างเดียว แล้วในห้องนั้นก็จะมีแค่ตู้เสื้อผ้า ให้ <laughs> มีแค่ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ มีเตียงนอนเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ มันเป็นหอพักนะคะเพื่อนๆแล้วครัวห้องน้ำหรืออะไรเงี้ยก็จะต้องรวมกันหมดยายเพ็ญคิดเอาไว้แล้วค่ะว่าถ้ามันอยู่ไม่ได้จริงๆยายเพ็ญจะต้องไปอยู่ในสถานที่อย่างนั้นค่ะเป็นห้องเล็กๆจริงๆค่ะยายเพ็ญไปดูมาแล้วและในห้องมีแต่ตู้เสื้อผ้าตู้เดียวกับเตียงนอน แล้วก็ห้องรับแขกอะไรก็ไม่มีเลยมันจะอยู่ห้องรวมหมดเลยค่ะเพื่อนๆอยู่ข้างนอกเล็กๆแล้วค่าเช่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะ ถูกนะคะแพงค่ะเพื่อนๆที่อยู่ห้องเล็กๆนั้นมันไม่ใช่ว่าอพาร์ตเมนต์เป็นห้องเช่าค่ะแต่ที่ยายเพ็ญเช่าอพาร์ตเมนต์นั้นแล้วก็มีน้องสองคนมาช่วยยายเพ็ญถึงอยู่ได้นั่นเลยค่ะยายเพ็ญก็อยู่มาเรื่อยๆค่ะแต่ก็ประหยัดเต็มที่เลยค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไง เราจะต้องมีเงินอยู่ในธนาคารส่วนหนึ่งเพื่อฉุกเฉินค่ะเพื่อนๆแล้วช่วงนั้นน่ะเงินในธนาคารน่ะมันไม่งอกเงยเลยค่ะเพื่อนๆมันไม่งอกเงยเพราะอะไรรู้ไหมคะทั้งๆที่น้องเขาก็ช่วยอยู่ มันไม่งอกเงยเพราะว่าหน้าที่การงานของยายเพ็ญนะคะ ยายเพ็ญเพิ่งจะจบเรียนมาช่วงนั้นนะเรียนด้วยค่ะ เรียน การบำบัดดูแลปฐมพยาบาลคนป่วย ทีนี้พอเสร็จแล้วยายเพ็ญก็ไปเริ่มต้นทำงานเพื่อสะสมชั่วโมง ถ้าชั่วโมงมันไม่เต็มเราก็จะไปสอบไม่ได้ค่ะเพื่อนๆถ้าเราไม่ได้สอบแล้วเราก็จะไม่ผ่าน โอ้โหงานหนักมากเลยค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็เฉลี่ย แล้วจะต้องทำงาน10 ปีค่ะเพื่อนๆ โหทำงาน10 ปีแล้วยายเพ็ญช่วงนั้นก็เกือบจะ60แล้วเนาะ ทีนี้แล้วเมื่อไหร่ชั่วโมงมันจะเต็มแล้วชาตินี้ชั่วโมงยังไงก็ไม่เต็มค่ะเพื่อนๆที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่ายายเพ็ญไม่มีงานอาทิตย์หนึ่ง ยายเพ็ญจะทำงานแค่4 ชั่วโมงหรือ5 ชั่วโมงบางที2 ชั่วโมงบางทีชั่วโมงครึ่งค่ะเพื่อนๆ แล้วเวลาเราไปทำงานต้องนั่งรถเมล์พอเรานั่งรถเมล์ไปแล้วรถเมล์มันกินค่ะเพื่อนๆเวลาหักค่ารถเมล์นะคะมันจะไม่โชว์ในใบภาษีเราจะเขียน ลงในใบหักภาษีไม่ได้ค่ะเพื่อนๆใบภาษีนั้นจะเขียนเฉพาะในชั่วโมงของเราชั่วโมงที่เราได้เต็มๆนะคะส่วนค่ารถที่หักออกจากชั่วโมงที่เราได้นั้นเขาจะไม่คิดค่ะเพื่อนๆที่ทำงานน่ะเขาไม่จ่ายค่ารถให้เราเราต้องจ่ายค่ารถไปทำงานเองค่ะ แล้วในชั่วโมงที่ถูกๆนั้นยายเพ็ญก็จะต้องเอามาจ่ายค่ารถเมล์ แล้วพอดึงค่ารถเมล์ออกมาแล้วแล้วเหลือไม่เท่าไหร่ชั่วโมงถูกๆนั้นเราก็ต้องไปจ่ายค่าภาษีอีกค่ะเพื่อนๆพอจ่ายภาษีเสร็จแล้วเงินเหลือกี่บาทคะ ทีนี้ก็จะต้องสะสมเอามาจ่ายค่าบ้านกว่าจะถึงค่าบ้านในชั่วโมงนั้นนะคะเพื่อนๆแล้วค่าอยู่ค่ากินล่ะคะ ค่าโทรศัพท์ และค่า จิปาถะคือไม่ได้ใช้อะไรเลยค่ะเพื่อนๆคือแชมพู ขวดหนึ่งเนี่ย เชื่อไหมคะว่าเพื่อนๆยายเพ็ญใช้เป็นปี ถ้าขวดใหญ่ก็ ขวดหนึ่งถ้าขวด ปริมาณกลางๆมันจะมี3ขนาดใช่ไหมคะขวดเล็กขวดกลางขวดใหญ่ถ้าขวดกลางยายเพ็ญจะใช้แค่2ขวดค่ะเพื่อนๆแชมพูนะคะ แล้วก็สบู่ก็ใช้ประหยัดมากเลยค่ะ สบู่ก็ไม่เปลือง สบู่ขวดหนึ่งนะคะสบู่เหลวใช้เป็นปีเหมือนแชมพูค่ะเพื่อนๆถ้าซื้อก็ซื้อขวดใหญ่เลยแล้วใช้ไม่เปลืองค่ะเพื่อนๆ <laughs> ประหยัดแค่ไหนคิดดู มันเหนื่อยมากๆนะคะช่วงนั้น เราต้อง ต่อสู้ทุกอย่างต่อสู้กับเงิน ต่อสู้กับ ชีวิตคือสุขภาพนะคะเพื่อนๆเราต้องต่อสู้กับสุขภาพด้วย พยายามดูแลสุขภาพเพื่อที่จะต่อสู้ กับงานของเรา แล้วยายเพ็ญก็จะต้องตื่นแต่เช้าทุกวันค่ะเพื่อนๆบางทีนี้เขาโทรตี 5ให้เข้างานเช้าช่วงเช้าก็ประมาณ6 โมงกว่า ถ้าเขาโทรมาเรายังนอนอยู่ที่เตียงอยู่เราจะไม่ทันค่ะเพื่อนๆและอีกอย่างหนึ่งยายเพ็ญช้ามากเลยพอเขาโทรปุ๊บ เราจะต้องเสร็จแล้วค่ะเตรียมตัวเสร็จแล้วจะต้องไปทำงานเลย มีอยู่ข้อหนึ่งค่ะเขาโทรปั๊บเขาจะนับแต่เวลานั้นเลย เพราะว่ามันเป็นงานฉุกเฉินแต่เจ้านายอีกคนนึงนะคะ เขาไม่จ่ายค่าชั่วโมงให้พอมาถึงที่ทำงานแล้ว ปั๊มเข้าแล้วเขาถึงจะเริ่มจ่าย แต่ความจริงนั้นจะต้องจ่ายตั้งแต่ชั่วโมงที่เขาโทรค่ะเพื่อนๆเพราะว่า ยายเพ็ญทำงานคือ ทำงานเรียกตัวค่ะ ถ้าเป็นงานเรียกตัว จะต้องจ่าย เวลาที่เขาโทรหาทันที แต่ถ้าคนไหนที่เขาทำงานประจำ มันก็จะเข้าทุกอย่างอัตโนมัติจะเข้าล็อกอัตโนมัติค่ะ บางคนนี้โหดนะคะเพื่อนๆนายบางคนโหด ทำงานที่เดียว เจ้านายสองคนคนหนึ่งโหดคนหนึ่งไม่โหด คือต่อสู้ทุกอย่าง แล้วเวลาทำงานนะคะเพื่อนๆอาทิตย์หนึ่ง ยายเพ็ญนับ7 วันเลยค่ะ คนที่เขาทำงานประจำอาทิตย์หนึ่งเขาจะมี5 วันเสาร์อาทิตย์เขาจะหยุด แต่ยายเพ็ญไม่มีวันหยุดค่ะเพื่อนๆเขาเรียกตัวให้ไปฉุกเฉินให้ไปเฝ้าชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งหรือชั่วโมงเดียวยายเพ็ญก็ไปค่ะถ้าทำตัวขี้เกียจ เขาก็จะเลิกใช้เราค่ะเพื่อนๆบางทีนี่มันเข้าเนื้อเลยนะคะบางทีนี่เราไม่ได้อะไรเลย เสียค่ารถไปทำงานทำแค่ชั่วโมงเดียวหรือ2 ชั่วโมง เราเป็นฝ่ายขาดทุนแต่เราจะทำตัวขี้เกียจไม่ได้ค่ะเพื่อนๆจะต้องให้เขาเห็นว่าเราอยากทำงาน ถ้าไม่งั้นเขาจะไม่ใช้เราไม่เรียกตัวเรา แล้วมันจะแย่คือ เขาจะเลิกใช้เราเลยค่ะ เราต้อง ดิ้นรน ต่อสู้ให้เขาเห็นว่าเราน่ะสู้งานค่ะเพื่อนๆ คือต่อสู้ทุกอย่างจะเจ็บจะป่วยจะยังไง ก็ช่างเราจะต้อง ทำตัวว่าเราน่ะแข็งแรงแล้วก็อย่าทำตัวเจ็บปวดหรือป่วยให้เขาเห็น ไม่งั้นเขาจะไม่เรียกตัวทำงานค่ะ มันต่างกันมากๆเลยนะคะเพื่อนๆยายเพ็ญไม่ได้งานประจำทำยายเพ็ญก็จะต้องต่อสู้ทุกอย่างแล้วก็โชว์ทุกอย่าง ทำให้เขารู้ค่ะว่ายายเพ็ญทำได้ทุกอย่าง ทุกอย่างจริงๆค่ะต่อสู้ทุกอย่างแต่คนที่เขาทำงานประจำแล้วเขาได้งานบรรจุเรียกว่าบรรจุงานแล้วนะคะเพื่อนๆเขาจะทำตัวยังไงก็ได้ค่ะ พอเขาบรรจุแล้วเขาจะลาป่วยปีหนึ่งกี่ครั้งก็ได้เขาจะมีกำหนดให้ค่ะปีหนึ่งเขาจะมีกำหนดให้ว่า ลาป่วยปีละ กี่วัน เขาจะมีหลายแบบหลายประเภท คือระบบเขาดีค่ะ สำหรับคน บรรจุแล้วจะมีข้อได้เปรียบเยอะ แล้วคนที่ไม่ได้งานประจำ เสียเปรียบเยอะ แต่เราอย่าไปคิดว่าเสียเปรียบค่ะ คือเราต้องคิดว่านั่นคือ วิธีต่อสู้สู้เพื่อที่จะชนะใจเจ้านาย <laughs> ไม่ได้หรอกครับเพื่อนๆ อย่าเป็นสู้ทุกอย่าง คุยกับน้องคนนี้ค่ะเพื่อนๆก็เลยได้มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังว่า ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ต่อสู้และอดทนอดกลั้น เพื่อที่จะ อยู่ให้รอดค่ะเพื่อนๆ แต่ยายเพ็ญก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าทั้งที่ตัวเองลำบากแล้วก็ต่อสู้ มาตลอดต่อสู้หนักๆเลยนะคะอันนี้เป็นช่วงที่ต่อสู้ ตัวคนเดียว ยายเพ็ญต่อสู้หลายช่วง <laughs> แต่ตอนนี้ยายเพ็ญเอาช่วงที่อยู่คนเดียวนะคะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังว่าการที่ อยู่คนเดียว ชีวิตเดี่ยวๆข้างนอก เหมือนนกไร้รังค่ะอยู่ไปวันวันหนึ่ง วันไหนไม่มีค่าเช่า เราก็จะต้อง ย้ายและเราจะย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญเตรียมตัวไว้ตลอดเลยค่ะ การต่อสู้ในช่วงนั้นเป็นการเตรียมตัวจริงๆค่ะเตรียมตัวอยู่ตลอด แล้วใจก็ ไม่เคยคิดเลยว่าจะ มีใครมารักมาชอบ กับคนที่อายุมากสุขภาพไม่ดี ไม่มีงานประจำทำ หลายอย่างค่ะเพื่อนๆช่วงนั้นยายเพ็ญท้อมากๆแล้วก็คิดว่าจะอยู่คนเดียวให้ได้ คิดอย่างเดียวคือชีวิตบั้นปลาย จะเข้าวัด <laughs> แค่นั้นเองค่ะชีวิตวางอนาคต จะอยู่ไปวันวันหนึ่ง จนกว่า อายุเราจะปลดเกษียณค่ะเพื่อนๆ พอยายเพ็ญพูดถึงปลดเกษียณเอาอีกแล้วค่ะหนักอีกแล้วค่ะเพราะว่าอายุเกษียณที่นี่67 ปีค่ะเพื่อนๆ ถึงยายเพ็ญจะต่อสู้ ถึงวันที่ปลดเกษียณ ก็ไม่มีวันที่จะสะสมชั่วโมง งานได้เพราะว่ายายเพ็ญไม่มีงาน ทุกวัน แล้วก็ไม่มีงานเต็มวัน ยายเพ็ญอดหลับอดนอน ต่อสู้ค่ะเพื่อนๆชีวิตคือการต่อสู้ และทำให้เราได้เรียนหลายๆอย่าง อันนี้เป็นช่วงหนึ่งที่ยายเพ็ญลำบากทั้งกาย ลำบากทั้งใจ แต่มีการเตรียมพร้อมอยู่ตลอดค่ะเพื่อนๆวางอนาคตไว้ตลอดเพียงแต่คิดเอาไว้ว่า เราต้องเตรียมตัวนะพูดถึง67 ปีปลดเกษียณ ยายเพ็ญท้อค่ะ แล้วก็ช่วงนั้นมีลูกสาวคนเล็กมาเยี่ยม เป็นบางครั้ง เวลาเขามาเยี่ยมเขาก็มาค้างกับแม่ ตอนนั้นเขายังอยู่ที่อื่นอยู่ค่ะไม่ได้อยู่กับพ่อไม่ได้อยู่กับแม่เขายังอยู่กับ คือที่อื่นนะคะอยู่คนเดียวก็มีอยู่วันหนึ่งยายเพ็ญกลับมา มาล้มตัวบนลงโซฟา แล้วลูกเขาก็อยู่ที่นั่น คือยายเพ็ญใจจะขาดค่ะเพื่อนๆเวลาอยู่ที่ทำงานแล้วสู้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 ไม่ถอย แล้วก็ จะไม่ให้ใครเห็นความอ่อนแอของเรา จะไม่ให้ใครเห็นความเจ็บปวด ของเรา คือเราจะต้องทำได้ทุกอย่าง พอมาถึงโซฟาในวันนั้นและลูกก็อยู่บ้าน ยายเพ็ญล้มตัวลงบนโซฟา คือ น้ำตามันไหลเลยค่ะเพื่อนๆมันรู้สึกว่าสงสารตัวเองที่ บังคับตัวเองให้ตัวเองแข็งแรง แล้วก็บังคับตัวเองให้ตัวเองเป็นทุกอย่าง ทำทันทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ทำงานมันจะต้องไวค่ะไปตามเวลา แล้วมานึกถึงว่าเราจะต้องเป็นทุกอย่างทันเวลา ทันทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อนๆแล้ววันนั้นยายเพ็ญร้องไห้ <laughs> มานึกถึงนะคะเพื่อนๆทำไมเราจะต้องสงสารตัวเองให้ลูกเห็น มานึกถึงตอนหลัง ลูกก็สงสารแม่อยู่ค่ะเพื่อนๆ แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มี ประสบการณ์อะไรค่ะ มาถึงบ้านแล้วใจจะขาดอยู่ที่ทำงานไม่เป็น <laughs> มันเหมือนกับคนสำออยแต่ความจริงมันไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆ ช่วงที่ต่อสู้กับลูกสาวคนโตเหมือนกันค่ะอันนี้ขอเอ่ยนิดนึงเป็นการเปรียบเทียบค่ะยายเพ็ญสู้ทุกอย่าง พอลูกหลับแล้ว ยายเพ็ญทิ้งตัวลงโซฟา โอ้ยพลังมันหายหมดเลยค่ะเพื่อนๆเวลายายเพ็ญจะต่อสู้ดูแลลูกอะไรเงี้ยพลังมันมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะเพื่อนๆมันมาเอง ต่อสู้ทำได้ทุกอย่าง พอลูกหลับเท่านั้นเองยายเพ็ญหมดแรงหลับปุ๋ยไปด้วยสั่น สั่นแล้วก็หลับปุ๋ยเลยค่ะเพื่อนๆมันเป็นเพราะว่าเคยเป็น ก็เลยนึกถึงค่ะเพื่อนๆนึกถึงก็เลยเปรียบเทียบว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะเพื่อนๆคือ คนไหนเป็นก็จะเข้าใจค่ะ นี่ค่ะ คือการต่อสู้ของยายเพ็ญช่วงนั้น <laughs> มาเล่าให้ฟังว่า ชีวิตอยู่ เมืองนอกมันไม่ใช่ว่าจะสบายนะคะเพื่อนๆมันแล้วแต่ช่วงชีวิตของแต่ละคนค่ะ ช่วงนั้นยอมรับเลยว่า ลำบากหัวร้อนเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ก็มีอีกหลายช่วงค่ะเพื่อนๆ หลายช่วงในช่วงเดียวกันคือ ถึงยายเพ็ญน่ะจะอยู่ที่นอร์เวย์นาน แต่ยายเพ็ญก็ไม่เคยคิด ว่าจะเอามาเล่าใหม่ แต่ยายเพ็ญจะเอา มาเล่ายกตัวอย่างว่า มันลำบากจริงๆค่ะเพื่อนๆ คนอื่นก็ลำบากเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้คิดยายเพ็ญก็ลำบากเหมือนกัน แต่ไม่ได้คิด พอดีมีเพื่อน FC บอกว่าถ้ามีอะไรก็ให้มาแบ่งปันมาเล่าให้ฟัง เพราะว่า ชีวิตของคนเรามีแต่ละช่วง มีขึ้นมีลงค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญเอาชีวิตของตัวเอง มาเล่า ให้เพื่อนๆได้ฟังในช่วงที่สาหัสช่วงหนึ่งค่ะ หนักเอาเบาสู้ สู้ด้วยน้ำตา แต่ก็สู้ค่ะไม่ถอยค่ะเพื่อนๆ สู้เป็นสู้ตายค่ะเพื่อนๆ ในเรื่องการงานเดี๋ยวยายเพ็ญจะ เล่าให้ฟังอีกทีค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป วันนี้ก็พักช่วงเอาไว้ก่อน โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ กับเพื่อนๆ ทุกๆคน ที่ส่งกำลังใจ สนับสนุน และให้กำลังใจยายเพ็ญค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครอง ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ